เคยสงสัยไหมว่าการตัดขากางเกงแบบถ่วงผ้าเป็นแบบไหน การตัดขากางเกงมีเทคนิคมากกว่าที่เราคิดหรือเปล่า การตัดขากางเกงที่เนี้ยบที่สุด การตัดขากางเกงแบรนด์เนมที่ดังๆรายละเอียดเยอะๆ มันตัดกันแบบไหน วันนี้คุณวุ้นจะมาทำให้ท่านผู้ชมเห็นว่าการตัดขากางเกงเป็นมากกว่าการตัดขากางเกง เรามาชมคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ณ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับคุณวุ้นจากช่อง Mallika Thaidress ช่องที่ให้สาระความรู้เจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องการตัดเย็บแฟชั่นและบุคลิกภาพ ซึ่งวันนี้คุณวุ้นจะมาตัดขากางเกง การตัดขากางเกงโดยทั่วไปแล้ว เราจะตัดแค่ความยาวตรงนี้ออกต้องไหมคะ ตัดสองข้างเนี่ยให้เท่ากัน แต่สำหรับกางเกงบางตัวที่มาจากอิตาลี เป็นกางเกงราคาสูงตัวหลายหมื่นบาท แบบตัวนี้ก็ทอมฟอร์ดประมาณ สองหมื่น กว่าบาท มันไม่ได้แค่ตัดความยาวได้อย่างเดียว แต่การตัดขากางเกงที่ละเอียดคือการตัดขากางเกงแบบถ่วงผ้า จะมีให้ชมน้อย ตัดแบบถ่วงผ้าคืออะไร ถ่วงผ้าคือการเอาผ้าชิ้นเล็กๆเนี่ยนะคะ ถ่วงไว้ที่ตะเข็บปลายขากางเกงทั้งสองข้างทำให้ผ้าทิ้งตัวและกางเกงมันตรง การตัดขากางเกงที่ดี มันจะมีผ้าบางชนิดที่เราจำเป็นที่จะต้องพับขอบด้านในนี้ โดยปกติแล้วถ้าไม่ให้ด้านล่างเนี่ยมันย่นเวลาที่ไปใส่กับรองเท้า เราจะต้องเผื่อผ้าตรงนี้ขึ้นมาสูงถึงสามนิ้วเพื่อไม่ให้ผ้าพับสูงขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อเวลาที่ใส่กางเกงแล้วผ้ามันไม่พับตอนที่เราใส่รองเท้า เวลาที่เราจะตัดขากางเกงต้องบอกกับช่างเย็บผ้าด้วยว่าเราเอาไปใส่กับรองเท้าแบบไหน รองเท้าผู้ชายมีหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าสแลกรองเท้าผ้าใบ การตัดขากางเกงใส่กับรองเท้าแต่ละชนิดทำไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นกางเกงผ้าที่ตัดใส่กับรองเท้าสแลกของผู้ชาย ปลายขากางเกงจะตัดยาวลงมานิดนึง แต่ถ้าเป็นกางเกงสแลกเอาไปใส่กับรองเท้าคัตชูของผู้ชายที่มีเชือกผูกขากางเกงก็จะต้องตัดขึ้นมาเพิ่มอีกนิดนึง เพราะว่าเวลาใส่กางเกงเนี่ยขาจะต้องไม่กองที่รองเท้า กางเกงจะต้องทิ้งตัวแตะที่ตัวรองเท้าพอดี เพราะฉะนั้นตัดขากางเกงแบบละเอียดเนี่ยจะต้องเอารองเท้ามานะคะ เพื่อที่จะวัดความย่นของกางเกง แล้วเราจะตัดกางเกงพับชนกับตัวรองเท้าเลย ซึ่งกางเกงที่คุณวุ้นได้รับมานะคะ เป็นกางเกงตัดเย็บมาจากอิตาลี เป็นผ้าอิตาลี เวลาที่ตัดผ้ากางเกงมีสองตัว มีอยู่หนึ่งตัวที่จะต้องถ่วงปลายขากางเกง ทำไมจะต้องถ่วงปลายขากางเกง เพราะว่าถ้าเป็นกางเกงสแลกผ้ามันบาง เราจะต้องถ่วงขากางเกงเนี่ยให้หนักเพื่อที่จะให้ผ้าเนี่ยมันไม่ย่นและมันทิ้งตัวสวย การตัดขากางเกงแบบถ่วงขาเนี่ยก็ไม่ค่อยมีให้เห็นนักนะคะ การตัดขากางเกงแบบถ่วงขาเนี่ยส่วนใหญ่จะทำกับกางเกงที่ราคาแพงนะคะ ตัวละ สามสี่หมื่น ห้าหมื่น ขึ้นไป แล้วก็ คนที่นิยมตัดขากางเกงแบบถ่วงผ้าก็จะเป็นบุคคลที่แต่งตัวค่อนข้างที่จะเนียบ ลูกค้าท่านนี้เอากางเกงมาให้คุณวุ้นตัดเนียบมากๆนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูค่ะ เรามาชมคลิปนี้กันค่ะ
นี่ใช่ไหมคะ ตะเข็บเนี่ยเวลาที่ผ้าหนา นี่คือการแบบตะเข็บมันต้องแบะแบบนี้ แต่เวลาที่เย็บออกมาแล้วมันนูนๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ เราจะต้องทำการแบบล้มผ้าล้มตะเข็บก่อนที่จะให้ลูกค้า แล้วก็ความเนียบของความแบบ ความพอดีใช่ไหมคะ นี่เราจะแตะนิดเดียวเห็นไหมคะแล้วผ้ามันไม่ย่นนะคะผ้าไม่ย่นผ้าตึงพอดี เพราะฉะนั้นเวลาที่แก้ต้องเอารองเท้ามาด้วยนะคะ แล้วก็เวลาที่วัดเนี่ยมันวัดแค่ข้างเดียว เพราะว่าเราจะต้อง ทบผ้าเวลาที่เราตัดผ้า ถ้าเกิดเราไม่ทบผ้า ตัดซ้ายข้างหนึ่งขวาข้างหนึ่งขากางเกงไม่เท่ากันนะคะ โอเค ถ่ายรูปรองเท้าลูกค้าสีสวยมากเลย เรามาดูนะคะ เวลาที่เจอกางเกงที่ตัดเย็บดีเนี่ย ที่เคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องโค้งตรงข้อพับ อ่าโค้งตรงข้อพับแล้วมันจะมีผลตอนไหนนะคะ เมื่อเราพับทบกางเกงมาเป็นแบบนี้ เวลาที่เราดึงดึงผ้าข้างบนเนี้ยตึง นะคะ เส้นเนี้ยตึง เส้นเนี้ยตึง เส้นล่างนี้จะหย่อน แต่ว่าถ้าเกิดในทางกลับกัน ถ้าเกิดเส้นนี้หย่อน อ่า เส้นนี้ตึง เส้นนี้ตึง ถ้าในทางกลับกันเส้นนี้ตึง ข้างบนเนี้ยมันจะหย่อน อ่า เนี่ยคือกางเกงที่ถูกต้องที่มันต้องเป็นแบบนี้ คือแบบไม่ใช่แบบกางเกงตรงแล้วก็พับแล้วก็ตรงอย่างเงี้ยไม่ใช่ เรามาพูดถึงปลายขากางเกงเนาะ เวลาที่ตัดเนี่ยสังเกตว่าเราจะมีโค้ง ด้านเนี้ยเป็นด้านหน้า เวลาที่ใส่รองเท้าแล้วมันจะได้แบบว่าไม่กองกับด้านหน้า เพราะฉะนั้นมันจะมีโค้งหน่อยหนึ่งตรงนี้เห็นไหมคะ ตัวอื่นนิดนึง เพื่อเพราะว่าอ่าถ้าผ้าบางประมาณเนี้ยเราจะต้องมีการถ่วงผ้านะคะ และการเย็บตัวนี้เนี่ย เราจะทำการเว้นไว้เนี่ยประมาณสามนิ้วเลย เพื่อพับขึ้นไปแล้วก็เย็บ ทำไมตัวพับนี้ต้องยาวถึงสามนิ้ว เพราะมันจะไม่ทำให้กางเกงมันหักตรงข้อพับตัวที่อยู่ตรงหัวรองเท้า ถ้าเกิดมันมันหนาขึ้นไปเวลาที่เราพับเราก็พับขึ้นมาขนาดนี้เลย มันจะทำให้กางเกงไม่หักตรงปลายกางเกง เสร็จแล้วผ้าไม่ได้หนามาก เราจะต้องมีการถ่วงผ้าด้วย มันก็จะทำให้ก็สวยงามอะค่ะ เพื่อความเนียบและความสวยงามนะคะ เวลาที่แก้กางเกงก็ต้องรู้ด้วยจะเอาไปใส่กับรองเท้าอะไร แต่ละรองเท้าใส่กางเกงไม่เหมือนกันอีกนะ เราก็ต้องกิ้งผ้า กิ้งผ้านะ ไม่กิ้งผ้าไม่ได้นะ เดี๋ยวตัดขากางเกงทำทรงไม่เท่ากันกางเกง นี่ใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็โพ้ง นี่ใช่ไหมโพ้ง เราโพ้งไปนี่ เราก็ถ่วงผ้าอ่ะถ่วงผ้า ถ่วงผ้าที่ปลายขากางเกง โค้งแล้วใช่ไหม เราก็พับเข้าไปตรงนี้ใช่ปะ พับให้เท่ากับตัวนี้เลยเนาะ แล้วก็ล็อกไว้ แต่เราจะต้องมีการถ่วงผ้าตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ด้านข้างถ่วงผ้าสองข้างเลย ถ่วงผ้าคืออะไร ถ่วงผ้าคือทำให้ กางเกงปลายขากางเกงมีน้ำหนัก คนไทยไม่ค่อยทำกันหรอก มีแต่พวกต่างประเทศที่ทำพวกถ่วงผ้าพวกเนี้ย เราก็รัดตามที่เราต้องการ เราต้องการถ่วงผ้า อยากจะทำไว้สักนิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่ง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพับนิ้วหนึ่ง ใช่ไหม พับให้มันเหลือแค่ครึ่งเดียว เนี่ย เหลือแค่ประมาณเล็กไปมาก ถ่วง ถ่วงผ้านิ้วหนึ่ง ขอนิ้วครึ่งแล้วกัน หนาหน่อย นิ้วครึ่ง แล้วก็ ตัด นานๆจะมีคนมาให้ถ่วงผ้ากางเกงสักทีนึง เพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ว่าถ่วงไปทำไม ถ่วงให้ผ้ามันมีน้ำหนักปลายกางเกงใส่แล้วจะได้สวยเนี่ย เนาะ คนไม่ค่อยรู้ เป็นไงพี่พินพี่พารู้ไหมว่าเขามีการถ่วงผ้าที่ปลายขากางเกงเนี่ย
ไม่รู้
เออ เขาถ่วง เขาถ่วง ถ่วงปลายผ้าที่ขากางเกง ถ่วงให้กางเกงมีน้ำหนัก
กระโปรงก็ถ่วงได้ใช่ไหม
กระโปรงก็ถ่วง กระโปรงนี่ถ่วงก็คือชาแนลไง ถ่วงด้วยโซ่เลยอะ จำได้ไหม จำชาแนลได้ใช่ไหม กางเกงก็ถ่วงได้ จะใช้โซ่เงินถ่วงหรือว่าจะใช้ ผ้าถ่วงก็ได้ แต่ถ้าเกิดแบบปกติแล้วทั่วไปเขาก็ใช้ผ้าถ่วงธรรมดา แต่ถ้าเกิดอยากให้ตึงมากงี้มันก็ต้องใช้ โซ่เงินถ่วง ก็เหมือนกับทหารก็จะมีเหล็กๆเห็นไหม ถ่วงขากางเกงให้มันพองๆบานๆ การเดียวกันแหละไม่ค่อยมีคนทำเพราะมันเนี้ยบมากเลยไง นี่เห็นไหมผ้าเนี่ยเราก็เดี๋ยวเราก็เย็บตรงนี้ก่อน เย็บนี่ใช่ไหมเนี่ย เย็บ ปุ๊บ ถ่วงไว้อย่างนี้ เย็บเราจะต้องทำทั้งหมดสี่ชิ้น เพราะกางเกงหนึ่งตัวถ่วงสองข้าง กางเกงหนึ่งชิ้นถ่วงสองข้างค่ะ เห็นไหมลูกค้าที่มาหาวุ้นน่ะ เขาจะมีข้อมูลของเขาอยู่แล้ว ว่ามันถ่วงผ้าถ่วงอะไรยังไงอะไรเงี้ย เราแค่แบบเข้าใจเขาอะ จะเอาถ่วงผ้า ลูกค้าเขารู้อยู่แล้ว หาข้อมูลจะได้ เนี้ยบอะ รองทุ่มรองเท้าเนี้ยบหมด เนี้ยบทั้งตัว
เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในการเทคนิคการตัดขากางเกงแบบทบผ้าด้านล่างหนาและการตัดปลายขากางเกงที่มีการถ่วงผ้าการตัดผ้าแบบถ่วงขากางเกงคือคือทำให้ผ้าของกางเกงเนี่ยตรงนะคะการตัดขากางเกงที่ดีจะต้องใส่รองเท้าด้วยแล้วก็ตัดขากางเกงให้แตะกับรองเท้าที่ใส่พอดีนะคะไม่งั้นแล้วเนี่ยใส่ไปตรงปลายเวลาที่ใส่เท้ามันก็จะย่นถ้าคนแต่งตัวเนี้ยบไม่ทำให้กางเกงย่นที่ปลายขานะคะแล้วก็ไม่ทำให้กางเกงย่นที่หัวเข่าด้วยถามว่าประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการตัดขากางเกงเนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเรามีเทคนิคมากมายนะคะแต่ลูกค้าก็เลือกที่จะมาหาคุณวุ้นคงจะเข้าใจดีว่าคุณวุ้นเข้าใจการตัดขากางเกงแบบถ่วงผ้าสำหรับพวกกางเกงราคาแพงถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการตัดขากางเกงแบบถ่วงผ้าให้คอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะคุณวุ้นเนี่ยจะทำการตอบทุกคำถามเกี่ยวกับเรื่องการตัดขากางเกงแบบถ่วงผ้าเรื่องของกางเกงเนี่ยการแก้ ทรงของกางเกงนะคะ มันมีรายละเอียดเยอะมากๆ แค่การตัดปลายขากางเกงเนี่ยมีตั้ง สองสาม ชนิดและ สองสาม แบบ ผ้าแต่ละชนิดมันก็เอามาตัดเย็บไม่เหมือนกันนะ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์สำหรับเรื่องของการแก้ชุดนะคะ การตัดเย็บคุณวุ้นยังมีช่องทางในการติดตามผลงานไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube Instagram Instagram ที วี Line และ Line แอท Mallika Thaidress รวมถึง Twitter Mallika House หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า สี่ แปด แปด ห้า แปด ฝากติดตามผลงานในทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขสมหวังในทุกด้านของชีวิตเลยสำหรับปีใหม่นี้และก่อนจะจากกันไปคุณวุ้นอยากจะอวยพรให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับการแต่งตัวและออกไปพบประสบการณ์ดีๆให้กับชีวิต วันนี้ขอบคุณมากค่ะ บาย